จะเข้าเรื่องละใช่ไหมเพราะว่าเราก็รายงานข่าวกันไปใช่ไหมคะหลังจากที่ท่านอนุทินลงนามใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ ครับครับ ฮะ
ที่บอกว่าหนึ่งมีนาคมเนี่ยก็จะต้องรักษากันตามสิทธินะใครมีบัตรทองก็ไปโรงพยาบาลนั้นๆประกันสังคมอยู่ที่ไหนก็ต้องไปรับการรักษาที่นั่นถ้าเกิดว่าอาการคุณไม่ได้หนักคุณอยากเข้าเอกชนคุณก็ต้องเสียเงินนะแต่ยกเว้นว่าอาการหนักหรือว่ามีโรคร่วมด้วยโอเคอันนี้ก็คือสามารถใช้สิทธิ์ฉุกเฉินได้หรือว่าที่เรียกว่า
ครับ
ยูเซป เนี่ยนะคะแต่บางคนก็
ครับ
ยูเซป คืออะไรอะไรอย่างงี้นะอ่ะรักสิทธิ์ฉุกเฉินเนี่ยแหละนะคะ
ฮะฮะ
ทีนี้ปรากฏว่าเอ้ยพอข่าวออกไปนะคะเขาก็ข่าวก็ออกมาว่าเอ้ยมันก็ยังฟรีแต่แค่ว่ามันอาจจะมีข้อแม้อย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างงี้นะคะก็โอ้โหมันก็มีความคิดเห็นหลากหลายมากมายเนาะเราก็ต้องยอมรับนะหลายคนก็มองวิเคราะห์กันไปว่าเฮ้ยสถานการณ์มันกลับมาดูวิกฤตอีกครั้งหนึ่งแล้วอะตัวเลขที่แท้จริงที่บอกว่า
ครับ
หมื่นแปดพัน จริงแต่อย่างวันนี้ เอ ที เค หมื่นสี่พัน แล้วยังไงอะ เอ ที เค ก็ติดไงนะคะมันจะเป็นเท่าไหร่อะมันต้องเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมมันก็เยอะอะเออมันก็สามหมื่นสองพัน
ครับ อืม ครับครับ
อย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วยังไงแล้วตอนนี้เริ่มมีข่าวแล้วว่าเด็ก โรงพยาบาลปฏิเสธไม่รับอ่าที่มีข่าวออกมา วันก่อนก็มี ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดแล้วรู้สึกว่าตัวเองติดโควิดไปตรวจใช่ไหมคะล่าสุดโรงพยาบาลก็ออกมาขอโทษมาชี้แจงแถลงไขแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้เข้าสู่ระบบการรักษาแล้ว เห็นหัวหน้าครอบครัวเป็นรปภ.ต้องออกมานอนริมถนน เพราะไม่รู้จะไปกักตัวหรือจะไปที่ไหนโทรไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะติดต่อใครได้ก็เลยต้องออกมานอนข้างนอกเพราะกลัวว่าภรรยาและลูกจะติดโควิดจากตัวเองก็เลยแยกออกมาคือมัน ไอ้ภาพเหล่านี้เราเราเรา เราก็ไม่อยากเห็นเพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วมันเคยหนักกว่านี้มาแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
พอมันมีเรื่องกรณีการลงนามแล้วคนก็ ไปโยงกันหลายอย่างว่าเอ้ยภาพเหล่านั้นมันจะกลับมาไหม เอ่อต้องพูดตรงๆนะว่าโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งจะปฏิเสธผู้ป่วยไหม
ฮะ
หรือผู้ป่วยจะต้องรอนานขนาดไหน
ครับ
เออคนก็แบบว่าหลายอย่างอะเนาะมันซึ่งมันก็เราก็จะไปห้ามให้เขาคิดแบบนั้นไม่ได้เพราะมันก็เคยมีตัวอย่างที่ผ่านมา
อืม ครับ
ปรากฏว่านี้มีการประชุมครม.ค่ะ
อืม
เป็นไงคะน้าชิดโดนเบรกเลยใช่ไหมคะ
ก็คือจริงๆแล้วคือก่อนหน้านี้ทางทางทางสาธารณสุขเองนะครับก็คือมีมีการเตรียมนะว่าจะมีการประกาศให้โควิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันออกจากยูเซปนะครับก็คือไม่ใช่โรคไม่ใช่โรคฉุกเฉินฉุกเฉินแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็คือให้กลับไปเข้าสู่ระบบการรักษาตามสิทธิ์ที่มี
ค่ะ
นะครับแต่ปรากฏว่าเออสถานการณ์ปัจจุบันมันเปลี่ยน
อ่าใช่
อ่า สถานการณ์ปัจจุบันมันเปลี่ยนคนติดเชื้อมันเยอะขึ้น แล้วก็ติดสูงด้วย
ค่ะ ค่ะ
ยอดที่สูงด้วยเพราะการระบบของการรักษามันยังยังยังมีเหตุจำเป็นต้อง
ค่ะ
ยังต้องมี เพราะว่าคนที่ที่ที่ป่วยลักษณะแบบนี้คือคนที่แบบคืออาการหนักมันก็มีเช่นเดียวกัน
อ่า ใช่
มันไม่ได้ว่าอุ้ยมันไม่รุนแรงมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนเอากันละว่าส่วนใหญ่มันก็แบบไม่มีอาการ
ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่เขามีโรคประจำตัวอะไรต่างๆที่มันมีอยู่เนี่ยประกอบอยู่ในนั้นเนี่ย
อืม
มันมันยังก็ยังเป็นอันตรายอยู่
เอาจริงๆตอนนี้ไปดูนะ
ใช่ไหมฮะ
หลายหลายโรงพยาบาลก็บอกว่าโอเค ตอนนี้เตียงรับได้เท่านี้นะสำหรับอาการหนักที่ต้องนอนใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ตอนนี้มันเหลือเท่านี้แล้วนะ เพื่อที่จะสำรองให้กับคนที่อยู่ในกลุ่ม หกศูนย์แปด อายุ หกสิบ ปี หญิงตั้งครรภ์หรือว่ามีโรคประจำตัว หรือผู้พิการอะไรแบบนี้ แต่ดูแล้วว่าตัวเลขมันน้อยมากอะเตียงที่พอจะรองรับ อย่างของคุณไดเองเพจเราต้องรอดก็ออกมาบอกแล้วนะคะ ว่ามันมันวิกฤตนะ มันเต็มหมดแล้ว
ก็
นอนพื้นกันหมดแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันก็เป็นสัญญาณนะครับที่กำลัง
อืม
ปรากฏ ลอยออกมาให้เหมือนเหมือนว่ามันมันเริ่มจะ
มันก็ชัดขึ้นอ่ะ
อ่ามันเหมือนมันจะภาพเมื่อปีที่แล้วมันเหมือนมันจะถูกวนลูปมา
ค่ะ
ให้เห็น ในวันนี้
ค่ะ
นะครับโอเคละมันยังไม่ถึง เหมือนปีที่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามันเริ่มจะมีสัญญาณนี้เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะนะเพราะว่าผู้ป่วยมันเยอะขึ้นครับผม
อืมอืม ค่ะ เพราะฉะนั้นก็สรุปว่าหนึ่งมีนาคมที่ลงนามไปแล้วเซ็นไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่เริ่มนะคะ
ครับ
เก็บไว้ก่อนพับแฟ้ม <laughs> เก็บไว้ก่อน รักษาโควิดฟรีตามสิทธิ์ยังใช้ยูเซ็ปติดโควิด สิบเก้า รักษาฟรีทุกที่ทั้งรัฐและเอกชนได้ต่อไม่มีกำหนดนะคะ ครม.ตีกลับให้กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขไปทบทวนแนวทางนะคะว่ามันจะยังไงเพราะว่ายอดติดเชื้อมันยังพุ่งอยู่นะคะเอาง่ายๆว่ามันก็ยังไม่เหมาะกับในสถานการณ์แบบนี้แหละนะเพราะฉะนั้นที่จะดีเดย์ก็ไม่นะคะพับไว้ก่อนพับไว้ก่อนนะคะผู้ป่วยกลุ่มเหลืองกลุ่มแดงยังเยอะนะตอนนี้นะคะ
ใช่ ก็ อ่า คือเรื่องนี้ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านอนุทินเอง
ค่ะ
นะก็ก็ได้ชี้แจงด้วยนะว่าว่า
อ่าท่านบอกว่าไงคะ
ให้ผู้ป่วยโควิดเนี่ยนะครับคือให้ใช้สิทธิ์ยูเซปต่อไปไม่มีกำหนด
ค่ะ
นะครับก็นี่แหละด้วยสถานการณ์ที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยมันสูง
ค่ะ
แล้วก็ระบาดเยอะนะครับ
อ้าวแล้วท่านลงน้ำก่อนนะนั้น
ก็ <laughs> ก็วันนี้ขอบอกแล้วคือเพื่อไม่ให้ประชาชน
ค่ะ
สับสนเกี่ยวกับกรณีนี้ประเด็นนี้นะครับ
อ่าอ่า
ก็คือโอเคเลื่อนไปก่อนนะครับ
ก็ไม่หลายคนเขาก็บอกว่าแล้วทำไมท่านไม่ไปคุยก่อนก่อนอะไรแบบนี้ไง
ก็ไม่รู้สินะฮะ
อ่ะหรืออาจจะแบบรอหารือครม.วันนี้หรือว่าสบคพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้สบคประชุมถูกไหมคะ
อืมอืม
เอาแบบเออท่านให้ชัวร์นะครับว่าเออเนี่ยจะอย่างเงี้ยมันโอเคไหมกับสถานการณ์นี้อะไรเงี้ย
ครับ
ประชาชนก็งงข่าวมันก็พลิกไปพลิกมาอะไรแบบนี้ก็เออสรุปยังไงกันแน่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม โอ้อ่าครับ
เออ สรุปว่ายืนยันว่าตีกลับไปนะคะหนึ่งมีนายังไม่ดีเดย์
ก็ อืม
เออยังไม่เริ่มนะคะเพราะฉะนั้นก็ป่วยก็ยังรักษาไอ้รักษาฟรีก็รักษาฟรีอยู่แล้วล่ะนะคะ
ครับ ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ใช่ใช่เพียงแต่ว่าก็เอ่อได้ทั้งรัฐและเอกชน
ครับ
อืม